ขดตัวเลื้อยไปมาดูน่ากลัว จนทำให้อสรพิษอย่างงูกลายเป็นสัตว์ดุร้ายในสายตาของคนทั่วไป หากในคติทางวัฒนธรรมจีน งูมีภาพลักษณ์ที่ต่างออกไป โดยเฉพาะการเป็นสัตว์ประจำปีมะเส็ง ซึ่งนับเป็นนักษัตรมงคลที่คนจีนเชื่อกันว่ามีความหมายในเชิงจิตวิญญาณ การสืบพันธุ์และอายุที่ยืนยาว หวังจ้วน ผู้เชี่ยวชาญด้านประเพณีจีนประจำมหาวิทยาลัยปักกิ่งเล่าว่า งูนับเป็นเทพเจ้าประจำบ้าน จึงมีความหมายของการเป็นผู้พิทักษ์ ทำให้ในสมัยโบราณหากพบงูในบ้านก็จะไม่ทำร้าย เพราะมองเป็นเทพเจ้าประจำครอบครัว สำหรับคนจีน งูมีคุณค่าทางวัฒนธรรม และเป็นสัตว์แห่งการอวยพรในเทศกาลปีใหม่ ไม่ต่างจากปีนักษัตรอื่นๆ ถ้าหากว่าเราพูดถึงงูนะคะ ก็อาจจะคิดถึงความดุร้ายหรือว่าอสรพิษต่างๆค่ะ แต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งนะคะ งูก็มีความหมายในเชิงของการรักษาได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าพิษงูนะคะสามารถนำมาใช้ในการรักษาโรคได้นะคะ เราก็เลยมักจะเห็นสัญลักษณ์ของพญางูคู่กันแบบนี้นะคะ อยู่บนฉลากยาต่างๆ ซึ่งก็หมายถึงการเยียวยารักษานั่นเองค่ะ แม้วันตรุษจีนจะเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ตามปฏิทินทางจันทรคติของจีน หากการก้าวเข้าสู่ปีนักษัตรใหม่นั้นอาจไม่ตรงกับวันตรุษจีนเสมอไป เพราะตามความเชื่อของคนจีนจะยึดวันลี่ชุน หรือวันเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ปีนักษัตรใหม่ ทำให้ปีมะเส็งที่จะถึงนี้ไม่ได้เริ่มต้นในวันตรุษจีนเช่นเดียวกัน
หลาย ๆ คนจะเข้าใจว่าเหมือนการเปลี่ยนนักกษัตริย์ของแต่ละปีอะครับคือมันต้องเปลี่ยนปีใหม่หรือตอนช่วงตรุษจีนใช่ไหมครับแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นครับคือการเปลี่ยนนักกษัตริย์จากปีหนึ่งไปอีกปีหนึ่งเนี่ยมันต้องดูฤดูหรือต้องดูช่วงว่าศาสตร์ที่ 24 ศาสตร์สุดท้ายของจีนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นศาสตร์แรกก็คือศาสตร์แรกคือเป็นฤดูใบไม้ผลิครับ คือวันนั้นเนี่ยคือบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเราเกิดก่อนวันตรุษจีนใช่ไหมครับเพราะถ้าเราเกิดก่อนวันตรุษจีนเนี่ยเราจะเป็นนักกษัตริย์อีกนักกษัตริย์หนึ่งถ้าเราเกิดหลังตรุษจีนเนี่ยเราจะเป็นนักกษัตริย์อีกนักกษัตริย์หนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันจะมีวัน specific ของแต่ละปีนั้นๆอยู่ซึ่งปีนี้เนี่ยตรงกับวันที่3กุมภาพันธ์ตอน3ทุ่มครับ
เช่นเดียวกับเรื่องปีชงที่ก็จะเริ่มแก้ได้หลังเข้าสู่วันลี่ชุนเช่นกัน หากเพียงข้อสังเกตของการชงในแต่ละปีนั้น คือรอบของปีนักษัตรที่จะหมุนเวียนมาเจอกันเช่นเดิมเสมอ เช่นปีนักษัตรที่ชงในปีมะเส็งคือปีกุล ปีชวดชงกับมะเมีย และฉลูชงกับมะแมเป็นต้น
จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนแบบเจ้าปีหรือไทซุยเนี่ยมีแค่นักกษัตริย์เดียวเท่านั้นก็คืออย่างหลัง3กุมภาพันธ์ตอนหลัง3ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยก็คือจะเริ่มเข้าปีมะเส็งแล้วซึ่งนักกษัตริย์ที่ชงจริงๆเนี่ยมีแค่นักกษัตริย์เดียวก็คือนักกษัตริย์ปีกุลหรือปีหมูนั่นเอง ซึ่งคนที่อาจจะมีปีอื่นๆเนี่ยที่ชง แต่มันไม่ได้เป็นลักษณะในการชงครับ เพราะว่าในการชงเนี่ยคือมันมีนักกษัตริย์แค่จะอันเดียวแต่ถ้าเรียกอย่างอื่นว่าเหมือนแบบมีอาจจะมี อะไรที่เกิดขึ้นแล้วทำให้ชีวิตลำบากบ้างในช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเฮ้งหรือเรียกว่าฉิงหรือจะเป็นเหมือนแบบเคอที่แปลว่าเหมือนแบบฮามที่แปลว่าทำร้ายอะไรพวกนี้อาจจะมีแค่ประมาณแค่6ปีเองครับที่เป็นสเปซเหมือนแบบเป็นปีที่แน่นอนที่เหมือนแบบเขาอาจจะต้องไปแก้ชงครับผม
อย่างไรก็ดีการไหว้เทพเจ้าไทสวยเอี้ยเพื่อความมงคลรับปีใหม่ คงไม่สำคัญไปกว่าการตั้งปณิธานในการทำดี อดทน พยายาม เพื่อสู่ความสำเร็จ ดังสำนวนจีนที่บอกว่า ข้าวยินชีผู้รู้ข้าวหนูลี่ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคน พัสชนพงเพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน